สวัสดีครับวันนี้ผม tolock นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวปราณความรักแล้วก็จะพาไปทำปราณความรักนะครับ ก็อันนี้เป็นดาบของปราณความรักนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ดาบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดดาบมา ชิงดาบมันจะดูสั้นกว่าดาบปกตินะครับ หรือว่าอาจจะดูปกติก็ได้แต่ว่าผมอาจจะมองว่ามันสั้นอ่ะ อ่ะอันนี้คือการโจมตีปกตินะครับ นี่อืม สองสาม สี่อย่างนี้นะฮะ แล้วก็การคลิกขวาเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องไปรับปานขวาเอ้ย ไปไปหาอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์เราจะใช้ทั้งสองอย่างนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันก่อนนะครับ ตอนนี้ อ่า ก็จะเริ่มจากจุดแรกเป็นจุดโรงพยาบาลณเมืองไฮยาคาวะนะครับ ไปนำทางได้เลยครับ โอเคครับ วิธีการไปทำนะครับ ตามมาทางนี้ อ่า อยากให้จำพิกัดร้านซุปนี้ไว้นะครับ แล้วก็เลี้ยวไปทางซ้าย พวกก็จะเห็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรว่า อ่า เสาชิงช้ามั้ง ผมไม่รู้ผมเรียกอย่างเงี้ย อ่ะ เดินไปทางนี้ฮะ โอเค ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงมาเรื่อยๆ ตรงมาเรื่อยๆ โอเค ปานความรักสำหรับผมนะครับ ผมมองว่ามันเป็นปานที่ว่าไม่ เล่นระยะไกลไม่ได้ เป็นปานที่ต้องเล่นระยะใกล้ แต่ เป็น combo ที่แบบ combo แล้ว combo ต่อเรื่อยๆ คล้ายๆปานสัตว์ป่าครับสำหรับผม อันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ นี่ครับ ขึ้นมาทางนี้นะครับ นี่ทางนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ขึ้นภูเขามา นี่ ทางนี้ นี่ครับ เดี๋ยวจะพามาเอาไอเทมแรกที่ต้องใช้ในการทำปานความรักก่อนเลยนะครับ นะมาทางนี้ นี่ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นว่าเป็นเมืองนี้นะครับ แล้วก็ลง ลงเขามาอย่างนี้ฮะ ลงเขามา เดินตรงไป ใครไม่ทัน ใครไม่ทันที่ดูคลิปผม อ่า แนะนำว่าให้ปรับช้าลงหน่อยนะครับ นี่ มาทางนี้ โดดขึ้น โดดขึ้น นี่ครับ ทางนี้เราจะขึ้นไปที่ถ้ำกันนะครับ โอเค เป็นถ้ำที่เอาไว้ตีบอส อ่า บอส อ่า เขาเรียกบอสอะไรนะ บอสขวานนะครับ ใช่ เราต้องมาตีบอสขวานกัน นี่เราไปตีบอสขวานก่อนเลยนะฮะ ชึบ ผมยังปากลัวไม่ค่อยเก่งนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยโอเค ไปฮะ ไปตีบอสกัน นะครับ มา มันจะอยู่ใกล้ๆกับจุดทำปานเพลิงเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้จะไปอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวคุณโซไปตีบอสก่อนครับ ไปตีบอสก่อน อ่า มา นี่นะครับ ข้างในถ้ำ นี่ถ้ำนี้นะฮะ ครับ นี่ครับ สิ่งแรกที่เราต้องเอาครับ ไป โอ้ยกระเด็น นี่ฮะ คุณโซเขาจะไหวไหม โอเคครับ นี่ครับ เรามาตีบอสตัวนี้เพื่อให้มัน drop Demon Cola นะครับ โอเค แล้วทุกคนก็ต้องมีเงินอีก สองหมื่น บาท สองหมื่น เยนนะครับ สองหมื่น เยน โอเคครับ แล้วก็ อ่า ต่อไปจะเป็นการไป <coughs> รับปานได้เลยนะครับ มา เดี๋ยวตามผมมานะ สำหรับใครที่เคยมาทำปานเพลิงน่าจะง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่าน่าจะรู้วิธีการมาเอา Demon Cola เนาะ อ่ะ นี่ครับ ส่วนพอออกมาจากถ้ำปุ๊บ ปานเพลิงจะอยู่ทางซ้ายใช่ไหมครับ ปานความรักต้องมาทางขวาครับ นี่ครับ มา นี่ครับ แล้วก็ทุกคนจะเห็นตรงเนินนี้ครับ โดดดีๆนะครับ โดดลงมาข้างล่าง ตรงนี้ โดดตรงนี้ครับ ไม่ลงไปข้างล่างสุดนะครับ นี่ครับ ก็จะเจอกับมิสซิลินะครับ ก็เวลาคุยกับมิสซิลินะครับ ต้องคุยทั้งหมดสองครั้งนะครับ เดี๋ยวมิสซิลิมันจะมีรอบแรกให้กด ให้ทุกคนกดเย็ด อ่า ยืนยันไปครับ พอรอบสองก็จะทุกคนก็จะได้รับปานความรักมาเล่นเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวปานความรักกันเลยแล้วกันครับ เป็นแต่ละกระบวนท่า ไป ตัดไปกันเลย เรามาถึงในการในขั้นตอนการ รีวิว skill ปานแล้วนะครับ โอเค ผมจะใช้เป็นกระบวนท่าอย่างเดียวนะ ยังไม่ใช้ combo เป็นการตีห้าทีนะครับ จะใช้เป็นกระบวนท่าอย่างเดียวครับ โอเค ปานความรักกระบวนท่าที่หนึ่งครับ ชื่อในภาษาไทยชื่อความขาดในรักแรกนะครับ อ่ะ โอเค ท่าจะเป็นประมาณนี้ครับ อ่า ผู้ใช้จะทำการเดินไปข้างหน้านะครับ แล้วก็สะบัด สะบัดดาบไปรอบๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้คุณโซใช้ดูครับ อืม โอเคครับ นี่นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูปานความรักกระบวนที่สองกันนะครับ ความปานความรักกระบวนที่สองครับ ชื่อว่าความรักอันร้าวรานนะครับ โอเค มาเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะฮะ นี่ฮะ จะเป็นการฟาดดาบแบบหลายๆทีไปด้านหน้านะครับ อารมณ์จะคล้ายๆปานหมอก แต่ก็ไม่เร็วเท่าปานหมอกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้คุณโซใช้ดูนะครับ ใช้แต่ปานนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ โอเคครับ อันนี้เป็นปานความ ต่อไปก็จะเป็นปานความรักกระบวนที่สามนะครับ เอ้ย เป็นกระบวนที่สาม ถูกแล้วครับ ชื่อว่าหาพิรุณแห่งรักนะครับ มา ครับผมกระบวนท่านี้ผู้ใช้จะทำการกระโดดไปด้านหลังนะครับ แล้วก็สะบัดดาบไปรอบๆตัวนะครับ ทำให้อ่าผู้ผู้ผู้ที่โดนนะกระเด็นไปค่อนข้างไกลเลยอ่ะเดี๋ยวให้คุณโซใช้ดูฮะใช้เลยฮะ ปึ๊บ เขาใช้ไม่โดนฮะไม่เป็นไร <laughs> อันนี้จะเป็นกระบวนท่าท่าต่อไปนะกระบวนท่าต่อไปครับ จะเป็นกระบวนท่าที่ห้าครับ ชื่อว่าความรักสั่นคอกรงเล็บกรงเล็บแห่งความสับสนนะครับ นี่ครับจะเป็นประมาณนี้ นี่ครับจะใช้ในการฮิวเลือดได้นะครับ ดูสังเกตเลือดที่คุณโซนะครับ นี่เห็นไหมเลือดขึ้นเร็วมาก โอเคครับ แล้วก็มาที่กระบวนท่าสุดท้ายนะครับ กระบวนท่าที่หกนะครับมรสุมรักโบกพัดผิวแผ่วนะครับ นี่จะเป็น จะเป็นแบบนี้ฮะ ผู้ใช้จะทำการ วิ่งไปด้านหน้าแล้วครับ แล้วก็เหมือนสะบัดดาบไปด้านหลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้คุณโซใช้ดูครับ อ่ะมา ไปเลยครับคุณโซ นี่ครับประมาณนี้ครับปราณความรัก damage ก็ อืม สำหรับผมถือว่าก็ค่อนข้างแรงนะครับ เพราะว่าเป็นปราณที่ใช้ในระยะใกล้ แล้วก็บวกกับ combo ของปราณความรักที่ค่อนข้างจะแรงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองใช้ เดี๋ยวผมลองใช้ดูฮะ นี่ฮะ ประมาณนี้ฮะ นี่ฮะ แรงนะฮะ สองท่านี้ก็เลือดปลาไปเกือบหมดหลอดแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวให้คุณโซใช้ combo แบบผมเมื่อกี้เลยนะฮะ อันนี้เลือดผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อ่ะ คุณโซลองใช้ดูฮะ นี่ฮะ เลือดปลาไปเกือบหมดหลอดนะฮะ แรงนะฮะปราณความรัก ก็สำหรับวันนี้ก็ อ่า ขอฝากฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับ ส่วน <coughs> ส่วนเรื่อง combo นะผมยังคิดไม่ได้จริงเพราะว่าปานเพิ่งจะมา มันมันเพิ่งจะมาจริงอะมันมาตอนตีตีสองผมรีวิวเสร็จตอนตีสามครึ่งฮะ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด follow เอาไว้ติดตามผมเกี่ยวกับเกม Demonfall ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย
โคตรไม่ใช่มนุษย์
เชี่ย คือโคตรแรงอ่ะจริงๆเพื่อน
แรงแรง สแปมเมอร์แล้วหนึ่งกลัวอะ เอ้าลืมไปแล้วไปสับสน map ชิบหาย ทำไปกดคลิกขวา
เรียบร้อย
โอ้ยดันไปกดคลิกขวาเจอบล็อกชิบหาย
เรียบร้อย ตอนนี้จบเลย
ไม่โดนขัด ไม่โดนขัดโดนขัดโดนขัด
ขัดได้
ดึงไม่ใช้ไฟฟ้า
โอ้โหแรงมาก
จริงไหมพี่เตย
แรง อืม ตายไม่ตาย ตายเหี้ย โอ้ ร้อย
damage ทุเรศจริง